วาย
เป็น
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรคะ
Yeah, I love it when you call me señorita.
โอ้
I wish I could pretend.
เอ้าทำไมเด็กๆมีหูทุกคนเลย เอ้า อะทำไมมีหูทุกคนเลย เอ้า หูนี้เจ้าได้แต่ใดมา หูนี้เจ้าได้แต่ใดมา เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว
เมียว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 
เมียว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  ลุงตะลุง